กรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม จัดงานประกวด Street Food สร้างอาชีพซีซั่น 4 ระดับประเทศ ดึงผู้เคยก้าวพลาดจากทั่วประเทศร่วมประชันฝีมืออาหารไทยและอาหารถิ่นกว่า 20 เมนู ภายในงานพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมย้ำถึงแนวคิด ให้โอกาสมากกว่าการลงโทษ ชี้ว่าอาหารไทยคือซอฟต์พาวเวอร์ที่สร้างอาชีพและคืนคนดีสู่สังคมได้อย่างยั่งยืน รางวัลชนะเลิศประเภทอาหารคาวตกเป็นของเมนูแกงคั่วสับปะรด จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนรางวัลชนะเลิศประเภทของหวานได้แก่หนูน้อยเดซี่ จากจังหวัดอุบลราชธานี
ก็ ต้องขอขอบคุณกรมคุมประพฤติ และก็เครือข่ายภาคี ซึ่งเราถือว่า เป็นพลังของคนไทย ที่ เราอยากจะ ร่วมกัน ถือว่าเป็นการแสดงถึงความปรองดองที่ประชาชนเนี่ยต้องการอยากจะยกระดับ คุณภาพของผู้ถูกคุมประพฤติ ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็น พี่น้องประชาชนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งที่เขาต้องการโอกาส คือการให้โอกาสกับน้องๆกลุ่มนี้ก็คือการสร้างอาชีพให้เขา เพราะว่า เรามีพบว่าการที่ผู้ต้องราชทัณฑ์ก็ดีคุมประพฤติก็ดี หรือผู้กระทำผิดเกี่ยวยาเสพติดก็ดีเนี่ย การแก้ปัญหาให้เขา หัวใจสำคัญมีสองเรื่อง เรื่องหนึ่งต้องทำให้เขามีการศึกษา เรื่องที่สองต้องเขามีงานทำมีอาชีพหรือมีศักดิ์ศรีของตัวเอง กรมคุมประพฤติจึงทำภารกิจนี้ขึ้นมา โดยงาน Street Food เกี่ยวกับเรื่องอาหาร เพราะอาหารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ และเป็นบริบทที่วันนี้ การจะประกอบธุรกิจร้านอาหาร แม้จะเป็นคนประกอบมันเยอะ แต่การที่จะให้เขาอยู่ได้เนี่ยมันต้องมีการพัฒนา เพราะคนที่จะกินอาหารวันนี้ ไม่ใช่ คนชักชวนไปแล้วมันต้องอยู่ที่รสชาติความอร่อย ส่วนผสมหรือก็ให้เหมาะสมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณภาพ วันนี้ทางกรมคุมประพฤติก็ ส่งเสริมในเรื่องอาหาร โดยเฉพาะอาหารของไทยเนี่ยวันนี้เราได้รับการยอมรับ ไป นานาชาติ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญยิ่ง แล้วก็ที่สำคัญคือได้เห็นพลังความร่วมมือของทุกภาคส่วน ไม่ใช่ส่วนราชการอย่างเดียวส่วนเอกชน แล้วก็ที่สำคัญก็คือความทุ่มเทของอธิบดีรองอธิบดี แล้วก็ข้าราชการคุมประพฤติ อาสาสมัครคุมประพฤติที่ยืนอยู่นี่นะครับ แล้วก็เครือข่ายภาคี และที่จริงงานอันเนี้ย ไม่ใช่ บางคนอาจจะ มองไกลๆอาจจะไม่ได้เกี่ยว แต่จริงๆอาหารที่ หล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มาจาก Street Food นะแล้วก็ อย่างน้อยมีหลักประกันว่าอาหารมีคุณภาพรสชาติอร่อย และที่อย่างยิ่งคือคนกลุ่มนี้ไม่ต้องการความสงสาร แต่เขาต้องการโอกาสเขามีศักยภาพขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นงานที่ มีความสำคัญและมีคุณค่ามาก วันนี้ก็ต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ 4 นะครับ แล้วก็อยากให้ ทำรงอยู่ต่อไป ซึ่งอาจจะพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ โอเคนะ <laughs> แต่